สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพัทลุงนำเสนอสารคดี โครงการประชาสัมพันธ์การออกเสียงประชามติที่กำหนดวันออกเสียงประชามติในวันเดียวกับวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่เป็นการเลือกตั้งทั่วไปปี 2569 ตอน หนึ่งเสียงที่มีคุณค่าสู่การเลือกตั้งคุณภาพปี 2569 การเลือกตั้งคือหัวใจของระบอบประชาธิปไตยคือกระบวนการที่ประชาชนใช้หนึ่งเสียงกำหนดทิศทางประเทศเลือกผู้แทนไปทำหน้าที่ออกกฎหมายกำหนดนโยบายและบริหารประเทศแทนประชาชน การเลือกตั้งทั่วไปในปี 2569 จึงเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญที่จะสะท้อนพลังของประชาชนและความเข้มแข็งของระบอบประชาธิปไตยไทย โดยมีการกำหนดให้มีการเลือกตั้งล่วงหน้าในวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 และการเลือกตั้งทั่วไปในวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ดังนั้นการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ใช่เพียงหน้าที่ตามกฎหมายแต่คือความรับผิดชอบร่วมกันต่อสังคมและอนาคตของประเทศ เพราะทุกคะแนนเสียงมีความหมายมีคุณค่าและมีพลังในการเปลี่ยนแปลง โดยหัวใจสำคัญของการเลือกตั้งในครั้งนี้คือการเลือกตั้งคุณภาพที่หมายถึงการเลือกตั้งที่สุจริตเที่ยงธรรมโปร่งใสและเป็นไปตามกฎหมาย ประชาชนใช้สิทธิ์อย่างอิสระไม่ถูกบังคับไม่ถูกชักจูงด้วยผลประโยชน์และพิจารณาผู้สมัครจากนโยบายความสามารถและความซื่อสัตย์ ซึ่งจะนำไปสู่การได้มาซึ่งผู้แทนที่ยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นศูนย์กลางสามารถทำหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุลและขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าอย่างมีเสถียรภาพก่อให้เกิดความเชื่อมั่นในระบบการเมืองและสร้างสังคมที่เข้มแข็งในระยะยาว ในทางตรงกันข้ามหากการเลือกตั้งขาดคุณภาพไม่ว่าจะเป็นการซื้อสิทธิ์ขายเสียงหรือการใช้อิทธิพลหรือการละเมิดกติกา ผลลัพธ์ที่ตามมาอาจนำไปสู่การได้ผู้แทนที่ไม่ยึดโยงกับประชาชน ส่งผลต่อการบริหารประเทศที่ขาดประสิทธิภาพเกิดปัญหาความขัดแย้งและบั่นทอนความเชื่อมั่นต่อระบอบประชาธิปไตย นอกจากนี้อีกหนึ่งกลไกสำคัญของการเลือกตั้งคือการเลือกตั้งล่วงหน้าที่เปิดโอกาสให้ประชาชนที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ในวันเลือกตั้งจริงได้มีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างเท่าเทียม โดยการเลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้จึงเป็นทางเลือกสำคัญที่ช่วยเพิ่มอัตราการออกมาใช้สิทธิ์และสะท้อนเจตจำนงของประชาชนได้อย่างครบถ้วน ซึ่งการใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเป็นสิทธิตามกฎหมายที่มีคุณค่าไม่แตกต่างจากการเลือกตั้งในวันจริง ประชาชนสามารถเตรียมตัวศึกษาข้อมูลผู้สมัครและใช้สิทธิ์ด้วยความมั่นใจ การเลือกตั้งจะมีความหมายอย่างแท้จริง ก็ต่อเมื่อประชาชนออกมาใช้สิทธิ์อย่างพร้อมเพรียง เพราะประชาธิปไตยไม่ได้เกิดจากคนเพียงบางกลุ่ม แต่เกิดจากการมีส่วนร่วมของคนทั้งประเทศ จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ตรวจสอบรายชื่อ เตรียมบัตรแสดงตน ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 หรือใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั่วไปในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ร่วมกันสร้างการเลือกตั้งที่สุจริต โปร่งใส และมีคุณภาพ เพื่อให้หนึ่งเสียงของท่านเป็นพลังสำคัญในการกำหนดอนาคตของประเทศไทย สนับสนุนการผลิตสารคดีโดย สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง